เอาล่ะมากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าวแล้ว คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง วันนี้พี่จุ๋มนพขวัญนาคนวลจะพาเราลงพื้นที่ค่ะ จะไปร้านแม่อิ่มก๋วยเตี๋ยวข้างวัดท่าเสด็จในพื้นที่จังหวัดลำปาง ช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 หนักๆเนี่ยโอ้โหล้มลุกคลุกคลานเป็นอย่างมากธุรกิจเกือบไปไม่รอดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ใจสู้ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยมีน้ำใจแบ่งปันผู้อื่นค่ะ ขายก๋วยเตี๋ยวราคาอิ่มหนึ่ง50 บาทเท่านั้นเอง คือไม่อิ่มห้ามกลับให้กินกันอย่างเต็มที่ไม่มีอั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีเงินไม่เป็นไรค่ะ สามารถกินฟรีได้แถมยังให้น้ำซุปกลับบ้านอีกต่างหาก อะไรเป็นแรงบันดาลใจของแม่อิ่ม แล้วแม่อิ่มอยู่มาได้อย่างไรในภาวะนี้ ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วงคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวใจดีมีน้ำใจกินไม่อิ่มไม่ต้องกลับเหลือห่อกลับไปได้ล้นถ้วยล้นชามขายมานานกว่า50ปีแล้วจากรุ่นแม่สู่รุ่นลูกยังคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแม้จะเจอวิกฤตโควิด -19 ก็ดันด้นต่อสู้มาได้แถมมอบน้ำใจให้ลูกค้าที่มากินอีกด้วย
เป็นเอกลักษณ์ที่ว่าเราทำบุญไปด้วยขายไปด้วยแล้วก็มีความสุขเนาะ ค่ะ ตอนนั้นเราสืบมาตรงที่ว่าเด็กไม่มีเราก็ให้ มีทั้งให้มีทั้งรับอ่ะ แต่ก็ขายราคานี้จ้ะ กำไรเราไม่คิดเนาะแต่ก็ได้นิดนึง ขอให้เลี้ยงลูก ส่งให้ลูกเรียนก็พอแต่กำไรเราไม่คิด
จากปัญหาโควิดที่ผ่านมาทำให้ต้องอดทนอย่างมากและต่อสู้มาเรื่อยๆรอบแรกสั่งให้ปิดร้านหมดแต่ต้องขายเปิดร้านทุกวันเพราะเป็นอาชีพก็มีคนมาซื้อใส่ถุงกลับบ้านบ้างบางคนมาซื้อไปนั่งกินในตลาดข้างๆก็ต้องยอมจากขายได้วันละ 1,000 ก็เหลือแค่300 บาทแต่ช่วงนี้เริ่มดีขึ้นขายได้เรื่อยๆที่ผ่านมาก็จะมีคนทยอยเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวต่อเนื่องก็อยากจะแบ่งปันให้กับลูกค้าที่มากิน
นี่มากินก๋วยเตี๋ยวข้างวัด น้ำซุปเปิ้นลำขนาดเจ้าแล้วก็ปริมาณเปิ้น หนักแต่เจ้าคือถ้าไข่ไม่ได้กินข้าวเนี่ยมากินเลยเขาอิ่มพอดีแต่ว่าถ้ากินมาแล้วก็อาจจะเหลือถ้าเหลือเปิ้นก็จะมีถุงใส่กลับบ้านเจ้าลูกจิ้นเปิ้นก็ทำเอง รสชาติ อร่อยที่สุดในย่านนี้เจ้า
แม่ค้าไม่เคยสนใจในกำไร ค่างวดอะไร ขอเพียงให้ลูกค้าอิ่มท้อง และแม่ค้าพอมีค่าซื้อของต่อวันต่อไปก็พอ หากใครผ่านไปผ่านมาแถวเส้นทางถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ลำปางงาว เข้าซุ้มวัดพระธาตุเสด็จ ตรงมาประมาณ 2 กิโลเมตร เลี้ยวขวาไปทางข้างวัดเล็กน้อย ก็ถึงร้านก๋วยเตี๋ยว อุดหนุนคนมีน้ำใจได้เลยนะคะ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการ หรือพว.บริษัทเนเจอร์เฮิร์บอินเตอร์เนชั่นแนลโฮลดิ้งจำกัด บริษัทธุรกิจเหล็กดี
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ